นี้ใช้โปรจอง ห้าพัน รับรถศูนย์บาทไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะ ซื้อคนเดียวจบค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ โตโยต้า โปรดีมีที่เดียวบายน้ำฝนค่ะ วันนี้จะมีลูกค้าคนสำคัญเข้ามาจองรถนะคะ เป็นรถห้องเย็น MPC Cool ค่ะ เหมือนทางด้านหลังเลยค่ะ ตรงนี้ใช้โปรจอง ห้าพัน รับรถศูนย์บาทไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะ ซื้อคนเดียวจบค่ะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกของลูกค้ากันเลยดีกว่าค่ะ
Okay.
สวัสดีค่ะพี่อ้อม
สวัสดีค่ะ
ค่ะอ่ามาจองรถในวันนี้รู้สึกประทับใจเซลล์ไหมคะ เซลล์บริการดีไหมเอ่ย
ประทับใจค่ะ เพราะว่าซื้อรถกับน้องฝนเนี่ยคันนี้เป็นคันที่สองแล้วค่ะ
ค่ะของแถมได้ครบไหมคะ
I love you.
ตามที่ตกลงกันไว้เนาะ
ได้ครบค่ะ
อ๋อ ได้ได้โปรขับฟรี เก้าสิบ วันด้วยใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ
ก็คือจอง ห้าพัน รับรถศูนย์บาทได้โปรขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ ขับไป สาม เดือนแล้วค่อยจ่ายค่างวดเนาะ
จ้า
ค่ะ อ่า ไฟแนนซ์บริการเป็นไงบ้างคะพี่ เพิ่งเซ็นไปเมื่อกี้
บริ บริการดีค่ะ
บริการดีเนาะ
ใช่
อ๋อ โอเคค่ะ เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวหนูดูแลต่อให้นะคะทราบผลภายใน
ค่ะค่ะ
สามถึงห้า วันเลย
โอเคค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้วเจอกันค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถห้องเย็น MPC Cool สวยๆ แบบนี้นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่ดูวิดีโอนี้อยู่โดยเฉพาะ คุ้มที่ หนึ่ง จอง ห้าพัน รับรถศูนย์บาท คุ้มที่ สอง ไม่ต้องใช้คนค้ำ คุ้มที่ สาม แถมฟรีกล้องหน้ารถของแท้โตโยต้ามูลค่า สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หรือจะเลือกอีกโปรหนึ่งรับรถ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ขับฟรี เก้าสิบ วัน โปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัด ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถแอดไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้ำฝนทิ้งลิงก์และเบอร์โทรติดต่อไว้ให้ด้านล่าง สุดท้ายนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ทั้งในช่องแฟนเพจและ YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำฝนได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ